ฟู้ดแพนด้าสามโชคมหาเฮงสั่งกินทุกมื้อเสิร์ฟโชคทุกวัน ดื่มดีน่าดีทุกที่ทุกวันทุกเทศกาล ไฟลายปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษช่วยขจัดต้นเหตุของกลิ่นอับชื้น ชายแดนปะทะหนักชาวเมียนมาหนีตายข้ามแม่น้ำเมยเข้าไทย อนุทินเผยไทยพบโอมิครอน 62 รายลั่นโควิดกระจอกอีกแล้ว พูดคุยสดๆกับจอร์จเตน้ำตาลเฟยเจนกระปุกจากซีรีส์ The Player รักเป็นเล่นตายบอยคิวเดียพร้อมแซบติดตามได้แล้วในแซบทะลุจอ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับน้องเดียลิลลี่สีส้ม มาแทน แม่อ้วนผู้ซึ่งเตรียมตัวบินไป
โอ๊ย
ลันลา
ครับ
อ๋อเอาหลานมาแทนนะ
ฮะ
แล้วก็น้องคิว
สวัสดีนะครับ
ครับผม
วันนี้ไม่ใช่รายการวันบันเทิงนะคะไม่ใช
ฮะ ครับผม
ค่ะ
่
สวัสดีแม่บอยด้วย
สวัสดีพี่บอยครับ
สวัสดีค่ะน้อง
ปกติเราเจอกันแต่ในวันบันเทิงเนาะ
ใช่ครับ
ๆวันนี้ฉันจะชวนเธอสองคนนะมาเล่าข่าวที่มันดูเป็นแบบอารมณ์
ฮะ
มีสาระขึ้นมาบ้างนะคะ
ค่ะ
ครับ
ทำเป็นหรือยัง
แม่
ทำเป็นไหมท่า
อ่ะแม่ให้แม่สอน
อ่ะ
อ่ะ
ฉันบอกไปแล้วคุณผู้ชมรอดูว่าเหมือนเจอ้วนทำไหมแล้วเหมือนจ๊ะทำไหมวันนี้คิวมาแทนจ๊ะส่วนเดีย
อ่ะ
ครับ
หลานเขามาแทนป้าเขานะคะ
ฮะ
คุณผู้ชมพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วเจอกันในรายการแซ่บทะลุจอ แม่
ฮะ
น้าอ้วนเขาทำผิดปะ
ฮะ
ไม่เอ้ยเธออย่าไปเมาส์เลยนะเธอ
<laughs>
แก่แล้วก็โก๊ะกังๆไปตามเรื่อง
หมายถึงลิลลี่เหรอครับ
ไม่นะ
นา
อ๋อ
เขา
แหม
เออ
หลายคนไม่รู้ว่าเดียลิลลี่นะคะ มีน้าชื่ออ้วนรีเทิร์น ไม่รู้ว่าสวยเหมือนกันยังเนาะผู้ชายเพลินไม่ฉันเลือกไม่ถูกเลยอะ
นี่ แม่เขาไม่ได้ให้เราเลือก
ระหว่างที่ฉันดูไบรท์วินและน้องๆ F4 อยู่นั้นขวามือของฉันก็มีผู้ชาย
ค่ะ
ฮะ
มาอีกเธอดูสิตรงนั้นน่ะ
ครับผมมากันแน่นเลยครับ
น้องจอร์ดน่ะน้อง
เออ
โอ
จอร์ดผู้ซึ่งลง IG แล้วก็ชอบโชว์ซิกแพค
้ นี
แล้วก็ชอบ่ทำอะไรที่ทำให้กระเทยหัวใจหวั่นไหวอะจอร์ดน่ะ
เออ ก็แม่ก็ชอบดูไงเดี๋ยวหัวใจวายตายนะเอาจริง
แม่ต้องรอดูซีรีส์ของน้อง
น้องเตอยู่ตรงนั้นน้องเตก็อยู่ตรง
เดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเราจะกลับมาพูดคุยกับน้องๆนักแสดงครับก่อนที่ซีรีส์ของเขาจะออกอากาศในคืนนี้เป็นตอนแรกนะครับ
เออ
เรื่
The Player รักเป็นเล่นตายครับ
อง โอ้ย
มีทั้งน้องจอร์จน้ำตาลเจนกระปุกเฟยนะฮะแล้วก็รวมไปถึงน้องเตตะวันด้วยนี่
น้องจอ ร์ด น้องเต
เอ้ยน้องเต เดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันกับน้องๆครับ
ค่ะแป๊บเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะแซ่บทะลุจอค่ะ
ทะลุจอ
ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นควสดใส
อนุส เพิ่มโมเมนต์ใหม่ใส่ตะกร้า
ลาซาดา
มิติใหม่ใช้ AIS Point เป็นส่วนลดแทนเงินสดได้ เลือกอร่อยได้หลากสไตล์ ที่ร้านถุงเงินกว่า 200,000 ร้านทั่วประเทศ AIS Point ใช้จ่ายสบายกระเป๋าพวกเรายิ้มได้ สมัครเลย
ลองยัง
กาแฟคั่วสุดเข้ม
ใหม่ Nescafe Black Roast เราคั่วสุดเข้มเพื่อความเข้มสุดขั้ว
หอมเข้มชงอร่อยทุกแก้ว
ทุกซองเข้มกลมกล่อมลงตัว เลือกได้ทั้งแบบซอง
และแบบชงเอง
ใหม่ Nescafe Black Roast
ก็ปีใหม่มีไว้สุขกับ KFC ชุดของขวัญแชร์สุขถึง 3 มกราคม 2565
ภูมิร่างกายยังเสริมด้วยวิตามิน แล้วภูมิช่องปากแค่แปรงฟันเหรอ กลัวริสเตอรีนแค่ 30 วินาทีทุกวันช่วยลดการสะสมแบคทีเรียได้ถึง 99.9%กลัว 30 วินาทีทุกวันช่วยเสริมเกราะป้องกันให้ช่องปาก
คุณแป้งมงลง แป้งหนึ่งคิวเมนซี ใหม่ เครื่องดื่มผสมน้ำผึ้งมานูก้า หอมหวาน
ใส่น้ำตาลทรายปะเนี่ย
ไม่ใส่น้ำตาลทราย ไม่มีวัตถุกันเสีย
นี่ไง
คิวเมนซี คิวสำคัญทุกวันของแป้ง
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ช่วยให้ปากสะอาด
ดีต่อเหงือกและฟัน
ช่วยลดคราบฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
พวกเราแนะนำเทพไทยครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ถ้าจะดื่มน้ำ เวียมั่นใจ Nestle Pure Life เท่านั้นด้วยเทคโนโลยี Intelligent Micro Filter กรองละเอียด 0.2 ไมครอน น้ำจึงสะอาดใส ไม่มีรส ไม่มีกลิ่น สดชื่น Nestle Pure Life ดื่มเลย
มีน้ำปลาร้าตำนัวติดบ้านไว้บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ตำนัวอร่อย ตำนัวแซ่บตำนัวนัวนัว
ทำกินเองที่บ้านสบายใจ มีน้ำปลาร้าตำนัวติดบ้านไว้หรือยังคะ
น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
ผมแนะนำครับ
ดีแท็ร่วมสุขสันต์วันเปิดใหม่ ด้วยสัญญาณ 700 เมกะเฮิรตซ์เปิดแล้วกว่า 12,000 สถานีฐาน และเราจะยังไม่หยุดเพื่อทุกคนทั่วไทย ดีทั่วดีถึงดีไปด้วยกัน ดีแท็ 5G
Everything with me, yeah. I'ma drop it like it's pouring. I'ma pour it on myself. Check, check, check. Dollar bills, dollar bills. Want you falling for me? I love the way it feels. I came here to drop.
เปิดไฟเขียวในใจกับเนสกาแฟกระป๋องเขียว
อร่อยเข้มกลมกล่อม
เนสกาแฟกระป๋องอร่อยเข้มเต็มเหนียว
ภูมิร่างกายยังเสริมด้วยวิตามิน แล้วภูมิช่องปากแค่แปรงฟันเหรอ กลัวริสเตอรีนแค่ 30 วินาทีทุกวันช่วยลดการสะสมแบคทีเรียได้ถึง 99.9%กลัว 30 วินาทีทุกวันช่วยเสริมเกราะป้องกันให้ช่องปาก
ก็ปีใหม่มีไว้สุขกับ KFC ชุดของขวัญแชร์สุขถึง 3 มกราคม 2565
เพราะการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เสริมเข้าด้วย S26 Go Progress ที่มีสฟิงโกไมอิลิน ทุกการเรียนรู้ของเขายิ่งใหญ่เสมอ S26 Go Progress มีสฟิงโกไมอิลิน
ที่ดีแท็คุ้มทันที 3,000 เราไม่ขาย มือถือเริ่มต้นแค่
99 บาท 99 บาท เลือกของแถมได้ตามใจ
ถึง 31 ธันวาคมนี้
ครบดีถูก ทำยังไงเราเธอผมถึงไม่ชี้ฟูดูน้ำหนักดี
ทรีทเมนต์โอเคเฮอร์เบิลสิจ้ะ ถึงได้หมักผมสวย ผมนุ่มลื่นสวยได้อย่างใจทรีทเมนต์โอเค
ทรีทเมนต์บำรุงผมโอเคเฮอร์เบิล
ซันโดเคบีผงทำความสะอาดเครื่องซักผ้า 1 ชิ้น ราคา 390 บาท วันนี้คุณได้ไปถึง 10 ชิ้น รวม 3,900 บาท ยังไม่พอ ถ้าคุณโทรเร็วมาเป็น 50 สายแรก แถมเพิ่มให้ฟรี ผงทำความสะอาดสุขภัณฑ์ 2 ชิ้น มูลค่า 980 บาท ทั้งเซ็ต 4,880 บาท คุณไม่ต้องจ่าย จ่ายเพียง 990 บาทเท่านั้น แต่ต้องโทรด่วนตอนนี้ โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2564 ถึง 31 ธันวาคม 2564 หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำอร่อยสุดล้ำเข้าทุกเมนูเสน่ห์ปลาร้าติดลิ้นจึงตรา ใช้น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำ
ภูมิร่างกายยังเสริมด้วยวิตามิน แล้วภูมิช่องปากแค่แปรงฟันเหรอ กลัวริสเตอรีนแค่ 30 วินาทีทุกวันช่วยลดการสะสมแบคทีเรียได้ถึง 99.9%กลัว 30 วินาทีทุกวันช่วยเสริมเกราะป้องกันให้ช่องปาก
ดีที่สุดคืออะไร คือคลื่นที่มากที่สุด คือ speed ที่เร็วที่สุด
ครอบคลุมที่สุด ครบ 77 จังหวัด
คือความบันเทิงที่ครบที่สุด ดีที่สุดจาก AIS 5G
เครือข่ายอันดับหนึ่งของคนไทย
ฮัลโหลซื้อประกันรถชั้นหนึ่ง0% 6 เดือน
แล้วถ้า0% 10 เดือนนะ
เพื่อนเล่นน่ะ
ประกันติดล้อชั้นหนึ่ง0% 10 เดือน ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต
เฮ้ย ประกันเนี่ยกับบริษัทอะไร
ชั้นนำ
โอนเลย
ประกันติดล้อ
ชีวิต มีแค่ด้านเดียวจริงเหรอ Fight together together we rock.
ถึงจะยังไม่เยอะ แต่ว่ามันก็เริ่มมีคนต้านเราแล้วนะ
พวกเราอยากจะขอโทษพวกเธออะ
ขอโทษเหรอ
ช่วงเนี้ยเรื่องที่เรนสนใจก็มีแค่เรื่องเดียวเท่านั้นแหละ
ฉันว่าเขาไม่เหมือนคนอื่นจริงๆนะแก
ไปจากตรงนี้ดีกว่า พี่เห็นคลิปที่เธอสู้กับไทม์แล้วนะบางทีเธออาจจะเปลี่ยนแปลงอะไร ที่พี่ไม่สามารถเปลี่ยนได้ก็ได้
F4 Thailand หัวใจรัก 4 ดวงดาว ทุกวันเสาร์เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25
เลแม็กซ์สี่รสลองเลย ฟู้ดแพนด้าสามโชคมหาเฮงสั่งกินทุกมื้อ เสิร์ฟโชคทุกวัน ดื่มดีน่า ดีทุกที่ ทุกวัน ทุกเทศกาล
กลวงที่สุด
มึงก็ไม่ใช่ผู้หญิงที่ดีสัก